เฮ้ยยืนขาลายสาบลาบอยู่พี่น้องมานี่
นี่จ้า
โอน
เฮ้ยเนาะก็ได้เกิดนี่เบ้ย
เกิดเกิดค่าเกิดแน่ยังวะ
หลังเขาเป็นเห็ดผงช็อกโกแลตผงเขากำ
แมนเกิดเป็นหมู่เป็นกลุ่มพี่น้อง
ปลาลางมันเห็ดอันผงค้าไล่
เพิ่งขาลาย
เห็ดผงแดงข้ามก็ถอยแล้วเนาะ
แดงข้ามเริ่มถอยแล้วพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและ เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยในต่างแดน
มื้อนี้ก็มาพ้อคนส่องป่ายายเก๋ในเสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้า
อ่ะกับพอพี่พอน้องบรรยากาศย่ำเศร้าๆปลายเดือนพฤศจิกาพี่น้อง ก็เข้าป่าหาอยู่หากินหาเก็บเห็ดคือเก่าละพี่น้องเช้านี้ แต่ว่าอยู่ไม้ป่าลางเนาะ
แม่นปลาลางบ้านน้องเมกจ้า
อืมเพราะว่าขึ้นเขามาสองมือซ้อนแล้วพี่น้อง คันสิขึ้นมือที่สามนี่คือสิลงมาบ่ได้เนาะ
โอ้ยเหลือหน่อยแห้งค่ะสองคนนี้
เออ มารุ่นไม้ปลาลางน้ำกันพี่น้องบ้านนี่ว่าสิได้สิมันสำใดสิยังมีเหตุยังเกิดให้เก็บแน่ ไปรวมรุ่นเดินทางน้ำกันพี่น้อง
ไปจ้า
มารวมเดินทางน้ำกันไม้ปลาลางพี่น้องเสานี่ พักจากการขึ้นเขาก่อนจักมือพี่น้อง เอาช้อนแรกแหงหมานไม้ปลาลางพี่น้อง เป็นเผิงขาลายบ่ยเกต
ของขาไล่สิซ้ายไปเลยสิ
เอา
ทั้งจูมทั้งบานงะจ้ะ
เผิงขาลายพี่น้องถ้าไม้ปลาลาง
นี่จ้า
หมูไม่ค่อยว่าค่อยขึ้นเขาพี่น้อง
โอ้ยสองมือสอนบ่ได้เด้อจ้ะ
อืมมันขึ้นสองมือสอนละ
พี่เอ็กยาวๆมา พี่
อืม ปลาลางก็สิหมานอยู่ดอกพี่น้องจำพวกเผิงขาลายนี่ล่ะ
พี่ มิแต่จูมตีจูม
ปาดจุ่มตัวนั้น
แม่นจ้า หมุนก็
อู้จุ่มสี่จุ่มเป็นตัวนี้
ตีจูม
ใจเย็นยายเกดใจเย็น บ่ห้ามไว้บ่ได้ได้ยายเกดนี่คุบเฮ็ดเร็วเร็วพี่น้อง พูน
อืมมึงทีล่ะ
มีแต่จูม
พี่
อืมเกิดค่าเกิดแน่เด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็นปลาลางบ่ว่าสิเป็นหลังเขาเฮ็ดหยังที่นี่
อุ้ย เห็ดแข็งขาวจ้า
อ้าวตัวนี้ผึ่งขาวผึ่งไข่พี่น้องพี่น้องแพ็คคู ผึ่งขาว
โอ้ ยังหนาวอยู่บ่
หาพอกันบรรยากาศอากาศหนาวๆเด้อพี่น้องเช้านี่ จักดอกทั้งนั้น
สองดอกจ้า
ไม้ปลาลางกับบ่ธรรมดาพี่น้องสองในไซสามดอก
อืม ใส่ดอกหนึ่ง
นี่เด้ดอกที่สามนี่นี่นี่แต่ใบตองนั่น
โอ้ <laughs> พี่จ้า
อ่ะคนดอกหนึ่งพี่น้อง เอา
โอ้ยห่อนเด้ปดิว่าหันหนาวหนาวครับรถมา
เฮ็ดหยังบัดนี้
เพิงแดงขาสั่นจ้ะหรือว่าขาเตี้ยแม่น
แดงขาเตี้ยเนาะ แดงขาเตี้ยหรือว่าแดงขาสันพี่น้อง รสชาติคือกันกับผึ่งแดงข้าม
แม่นจ้า
หลากหลายเฮ็ดคือกันเด้อพี่น้องปลาลาง เป็นหยังบัดนี้
เพิงขาไล่จ้า
นั่นย่างพอย่างพอคือกันเด้อพี่น้องปลาลางก็ได้
สี่ดอกตัวนี้หลอกแม่น
ซี่บ่ขาลาย ผึ้งขาลายแกงแสบคือกันพี่น้องเฮ็ดปลายฤดูกาลนี่
แกงโอ้ยตัวนี้นิ่มเป็นเสื้ออะไรตัวนึงจ้า
เห็ดหนาวเห็ดน้ำหมอกเนาะ
จ้าเพิ่งขมิ้นจ้า
ขมิ้นบ่ ตัวนี้ผึ้งขมิ้น หมุนพอหยังยายเกตบ่นี่
ผงแดงข้ามสองสูงมาก
อ๋อแดงข้ามพี่น้องยังหลงเหลืออยู่ตัวนี้เหลือจุ่มงามๆอยู่พี่น้องพูน
พูน
แดงข้ามตัวนี้
โอ้ย โอ
เอกลักษณ์เพิ่นขากแหง้โอ้ยขาขาตันนี่งามเลยเด้นี่
ย โอ้ย
นั่น
น้อยหนึ่ง
อืม เป็นขาลายบ่
แมน
อ่าตัวนี้ผึ้งขาลาย อีกดอกนึงพี่น้องผึ้งขาลาย
โอ้ย บานงะด้วยจ้ะ
อืมบานงะบานแย้ม ขอบเริ่มสวยแล้วผึ้งติ้ว อืม
โอ้งามเนาะ
แกงแสบคือกันเด้อพี่น้องนี่
แมนจ้า
อีกดอกนึงพี่น้องผึ้งขาลาย มื้อนี้ลักๆซีเมนต์ตัวนี้เด้อพี่น้อง
แมนจ้า
ที่ได้ตามผึ้งขาลายละมื้อนี้พออีกบ่
ใส่ช่วงนึงจ้า
กำลังบานงะบานแย้ม ได้เก็บโดนอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ มีแต่ดอกงามๆพี่น้องขาลายก็ได้พุ่น
จ้า สีมึงเนี่ย
เอาหลุดน้ำกันพี่น้องเช้านี่บ่ได้ขึ้นเขา หาปลาลางกะติดตามเฮ็ดผึ้งขาลายนี่ล่ะพี่น้องมึงแน่พุ่น
สีจ้ะ
ตาสะอ่อนแห้งแต่ละดอกแต่ละจูม
ปีย่างมาปีเด้อ
ตัวนี้บานได้บ่
โอ้ยได้แล้วเนาะ
อืมแกงได้อยู่เนาะ
จ้า
สองดอก
ขอบแตกหมดแล้ว
อืมกำลังบานแย้ม เริ่มหนาวเพิ่นเริ่มขอบสีแตกเด้อพี่น้องบานนี้
โอ้ย
ขอบเริ่มสวยแล้วพี่น้อง
ดอกนี้
เพิ่นโดนอากาศหนาว
ปีทางพี่อีกจ้า
อ่าทั้งพุ่นอีกดอกนึง เห็ดผึ้งยังแสบเบิดละพี่น้องเฮ็ดไปฤดูมันสิหวานดี
เห็ด เห็ดน้ำหมอกมาพี่อีก
ย่างพอย่างพอเลยพี่น้อง นั่นก็ขอบสวยแล้วเนาะ
สวยแล้วจ้า
จุ่มนี่ไหม
ตุปุอยู่เนาะโอ
มึงแน่พี่น้องตาสะอ้อนถ้าได้พุ่น
ย
ขนาดหน้าฝนยังบ่งามคือหน้าหนาวเด้อพี่น้องดอกเห็ด หน้านี้เพิ่นสิบ่ค่อยมีหอยแถะเพิ่นน้ำจูม
ที่มางามเด้
อืม ย่างสวยเลยพี่น้อง
โอ้ยเนาะ โอ้ยยังแทขา
อืมแทะอยู่ตัวนี้
แทขา
ว่ามันเขาโกนเบิดเลยยังอยู่ พุ่นดอกหนึ่งยายเกดพุ่นพุ่น
แต่
เห็นบ่พุ่นเด้
โอ้เห็นอยู่
ปลายฤดูกาลคันผลิตเกิดเกิดสุดยอดยังวะ ได้บ่
อยู่ได้อยู่จ้า
แกงได้อยู่เนาะ
แมน
มาจุ่มคืองามแท้พี่น้องจุ่มงามงามพุ่น ผึ้งขาลายเอ้ามีผู้เสาอยู่ตัวนี้
นี่เด้
ว่ามันเป็นเศร้าแท้แหละยังแท้อยู่ เทิงหลังเขาคันไปกับสิบยังพอได้อยู่เด้อพี่น้อง จำพวกเฮ็ดผึ่งเขากำเนาะ
แมนจ้าคู่หนึ่งจ้า
คู่พี่น้องเบิ่งแน่
อันเฮาสิขึ้นทุกมือบ่ได้เด้ผู้ <laughs> มันเหลือหน่อยทั้งสองแล้ว
สองมือสอนเนาะ
แม่นจ้า
ฮะพักมือนี้มือหนึงมืออื่นค่อยว่ากัน
ตัวนี้หัวไปใส่บุญ
อืมหอยหอยแถะเพิ่นหอยกินเพิ่น
พี่อีก อีกบ้านนึง
อาคุณบานพี่น้อง
นี่เด้เจ้าของมันแกะ
อืม ก็ถือว่าดีได้พี่น้องปลาลางก็ได้ พอเอาพอเอาจักดอกทั้งนั้นทั้งพี่มาคือโพดแถบานนี่แม่นเบิดเอาโลดพุ่น
โอ้ยเป็นเงาเลย
พุ่นมีแต่เฮ็ดพี่น้อง เห็นทั้งนี้สองบ่
สาม
ใส่ดอกที่สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกเจ้าเห็นไป
โอ้นั่นเห็นแล้ว
<laughs> สาม
เอามาเอาทั้งปีพี่น้องไอ้ทิมกระลายเนาะ
สี่ดอก
สี่ดอกเป็นหมู่
เงาเดียวพี่น้องเอ้ย
ห้าเงานี่
สี่
นี่เด้ดอกที่หาต้นแล่นอยู่นี่
โอ้ <laughs> นี่ก็
หอยหอยกินขาเพิ่น
นี่ก็เฮ็ดเนาะ
อ๋อ พุ่น
เอาบ่ผิดหวังแล้วล่ะจ้า
พี่อีก
เต๋
พี่เด้เป็นหมู่อยู่พี่
ห้วยคืองามโอ้ย
นี่เป็นหมู่อยู่มีแต่เห็ดตัวนี้
อันนั้นก็แม่นแน่นั่น
นั่นก็แม่นนั่น
โอ
นี่พี่น้องนี่เบิ่งแน่นั่น
้ นี่จ้าอุ้ย
อือเขาทาเด้อพี่น้องปลาลางก็ได้
สวยสวย
ผึ้งขาลาย
พี่เพิ่นหลังฟอโอ้นี่บ่ฟอเพิ่นดำ
อืม โดนอากาศหนาวอีกบ่
แม่นอยู่นี่สองจ้า
ลูกเพนสามเนาะบัดนี้
เห็นสามอยู่นี่หนึ่งอยู่พี่สองจ้า
กำลังบานงะ เฮ็ดผึ่งหยังกระสร้างพี่น้องแซ่บเบิดละเฮ็ดผึ่งหนานี่
บ่ได้กินเด้อนะปกติเพิ่นสิหยุดแล้วเนาะ
อืม แม่นสภาพอากาศจังสีคิดว่าบ่เกิน สองสาม มื้อดอกพี่น้องรอบใหม่ของเฮ็ดบดเฮ็ดลมเพิ่นสิเกิดรอบนี้ถ้าบ่มีฝนพานี่เนาะ
จ้า
ค้อนบินแล้วพี่น้องเอ้ย รอบบางหัน
ฝนพา
ฝนตกมาพาเพิ่น
ฝนพาเพิ่นเลยบ่บินจ้ะ
อืม พออีกบ่
พออีก
ตรงนี้พี่น้องพุ่น
แต่ว่าแน่มาทางพี่อีก
เจออีกบ่
พี่พี่จ้ะ หายใจก็ได้เด้อ <laughs>
โอ้พุ่น
เอ้า
บางทีละพี่น้องมานี่ปานนี่คนมาทุกมื้อทุกมื้อเด้อพี่น้องนี่
แมน
ปันยังยางเก็บยางเก็บอยู่ จักดอก
ดอกหนึ่งจ้า
จุ่มหนึ่งงามๆ พออยู่บ่ทางนั้น
ถ้าผมก็พอจ้ะ
หามาเอาสักผีก่อน นี่พี่น้องผลิตตามปลาหยานี่ อืมสองดอก
โอ้ยเจ็ดดอกสาม
สองหรือสาม
สามสาม
อืมอืมสามหมดตัวนะ
สามดอกจ้า อืม
หอยเดือหน่อยนี่เพิ่นบ่ท่านเขาโกนเนาะ
โอ้ยเพิ่นบ่เข้าดอกตัวนี้ เพิ่นเข้าตัวตัวใหญ่
อืมสองดอกตัวนี้
อืมจะบานแง้มเนาะ
อืม บานแย้มบานงะ
คนมาทุกมือก็ยังเหลือเนาะ
อืม มาทุกมื้อได้เก็บทุกมื้อถ้าช่วงไหนเพิ่นเกิดปลาตัวนี้ ดอกนึง
อืม
ปลาบ่เคยหลับพี่น้องเก็บเห็ดอยู่เบิดปีปลานี่ ปลาตื่นโตตลอดเนาะ
แม่นคนเจ็บก็ตื่นโต
อืมคนเก็บก็ตื่นโตตลอดแกงได้อยู่ดอกนี่
ได้อุ้ยแข็งอยู่เด้พ่อใหญ่
อืมยังแข็งจืดอยู่
บานแข็ง
อืมโดนอากาศหนาวก็เลยสีเปลี่ยนซื่อๆฝุ่นดอกหนึ่งจูมตัวนั้น
ใส่
นี่เด้จุคูอยู่ตัวหนานี่
โอ้
นั่น
ทำดีล่ะ
ถือว่าเพิ่นเกิดหลายเด้อพี่น้องนี่ แต่ว่าสีเพิ่น หนานี่เพิ่นสิออก กลมกลืนธรรมชาติ
พี่พี่
นั่นพออีกแล้วพี่น้องนี่
มือนี่ทีละเกิดไปเรื่อยยังวะ
ตัวนี้ผึ้งขมิ้น
โอ้ย
แกงแสบแกงหวานเพิ่นนี่แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยหลาย แม่พี่น้องไปตัดสะออนแห้งพี่น้องพุ่นยายเกดเปิดใบตองออกขอบเพิ่นแตกงามงามพุ่น แต่ว่าเกือบพี่น้องดอกนี่
ใครอยู่
มัวมัวแต่แนมนำยายเกดเนาะ
จ้า
พุ่นเบิ่งแน่พี่น้อง
กันบ่ค่าเกือบเมื่อ
เป๊ะเลยแหล้วเนาะ
ไป
พุ่นเอ้ยแต่ละดอกพี่น้องขอบงามแห้ง
นี่จ้า
โดนอากาศหนาวขอบเริ่มเป็นยักษ์เป็นยักษ์แล้ว พุ่น ยังตั้งนั้นก็พอบ่
เอาเลยนะ
อืมเอามาเลย อืมอู้ดอกมันงามตัวนั้น
งามแล้วเนาะ
อ่ะพี่ดอกหนึ่ง เห็นพร้อมกันพี่น้องมึงแน่
อุ้ยคือสวยแท้ ปาด
โอ้นี่แต่ดอกงามๆ
ขาเงาๆหลาดเลยจ้ะ
ดอกนึง บ้านชายป่าชายเขาก็หาอยู่หากินจังสี่ละพี่น้อง บางปีฝนส่งหลาคือปีนี้ก็บางเทื่อก็สิได้เก็บฮอดพุ่นได้เกือบปีใหม่เนาะ
พูดแล้ว
บ่แม่นเว้าโพดเด้อพี่น้องย่างพ่อย่างพ่อเลยตอนนี้ ป่านนี้เขามาทุกมื้อพี่น้องดอนนี่
แมน
อืม แบบว่าเพิ่นใหญ่เร็วนำเนาะ
จ้า
สภาพอากาศได้ จูมนี่
บัว
โพดโพพี่น้องจูมเฮ็ด
ขาเป็นขาอีกแล้ว
อันตันเลยเนาะ
จ้า
พี่ยายเกดมาเบิ่งอีหยังนี่
โอ้พี่ก็เฮ็ดต้น
นั่นก็เฮ็ดบ่เอาเปิดไว้มาเบิ่งนี่ก่อนนี่
ใช่
เอาไปตัดสะออนแท้นี่
เฮ้ย
เปิดใบตองขึ้นเบิ่ง
เจ๊กดอก
นั่นสอง้
จุ ยสวยๆเลยจ้ะ
ใบตองใบตองที่นี่ก็คือใบไม้แห้งเด้อพี่น้อง
เพราะว่า
อืมอีสานบ้านเฮาเอิ้นใบตอง
ไม่ต้องแห้ง
อืมแต่ว่าภาคกลางคำว่าใบตองนี่เพิ่นเอิ้นใบตองกล้วยเนาะ
แมน
มันมันมันคนละแบบพี่น้อง
อืม
แต่ภาคอีสานนั่นใบตองกล้วยเพิ่นสิเอิ้นใบตองกล้วย แต่ว่าใบไม้แห้งซุมนี่เพิ่นก็สิเอิ้นใบตองแห้ง อ่า เอฟ ซี พี่น้องเข้าใจตามนั้นเด้อพี่น้อง บางบางท่านเพิ่นว่าคือเอิ้นว่าใบตอง
แมน มันบ่แมนพุ่นนะ
อืมมันบ่แม่นใบกล้วยแห้งคือเอิ้นใบตองเพิ่นว่า มันเป็นภาษาคนละแบบพี่น้อง อีสานเพิ่นสิเอิ้นใบไม้แห้งนี่คือใบตองแห้งสัมมาเฮาใบตองแห้งนั่นล่ะเนาะ
แมน
เอ้า
อื
อธิบายประมาณนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่
อ ขา
ส้มเห็ดงามๆบาดนี้ ทั้งผุนดอกหนึงเนาะ
โอ้ย
สี อุ้ยขาแน่นแน่นดีแห้งเนาะ
เสียดาย แม่น
จุ่มนั่นแห้งคักบาดนี้
ใส่
นั่นล่ะน้ำโตนะมันที่สนอยู่ตามใบตองแห้งล่ะพี่น้องนี่ก็ได้
โอ้ แมน
สังเกตใบใหม่ใบตอง พออีกบ่
พออีกจ้ะ
อ่ะจัดเลย อ่ะ เอฟ ซี พี่น้องก็ซอยคอมเมนต์นำกันในเด้อพี่น้องอธิบายเรื่องใบตอง ภาษาอีสานเอิ่นใบไม้แห้งใบไม้ทั่วไปนี่เอิ่นใบตองแห้งพี่น้อง อุ้ยสวยๆคือไปหลีอยู่
โอ้ยหยา
หกแถบานนี่เบิ่งเนี่ย
หยาหยาคมเปล่าเด้อพ่อใหญ่
อืม อยู่ๆนี่หญ้าคมเปล่าบานนี่ป้าดงามแห้งพี่น้อง
ตบแหวกขาเนาะ
อืม หลีดีแห้ง มันก็สิมีดงนี่ล่ะเกิดดีแห้งเนาะ
จ้า
เผิงขาลายนี่เป็นยังไงเหงาเสียงใหม่เฮาคักบ่รอบนี่
เฮ้ย เบิ่งแหน่พี่
อืมเงาเงาตัวนี้คันเพิ่นเกิดเกิดคักเด้อพี่น้องพูนมีแต่ดอกงามๆเอ้ยยืนขาลายสาบลาบอยู่พี่น้องบานนี่
เฮ้ยโอ้ยหลุดตัวนี้ นี่จ้า
พูน
เฮ้ยเนาะก็ได้เกิดนี่เบ้ย
เกิดเกิดคักเกิดแน่ยังวะ
หลังเขาเป็นเห็ดผงช็อกโกแลตผงเขากำ
แม่นเกิดเป็นหมู่เป็นกลุ่มพี่น้อง
ปลาลางมันเห็ดอันเผงขาไล่
เผิงขาลาย
เห็ดผงแดงข้ามก็ถอยแล้วเนาะ
แดงข้ามเริ่มถอยแล้วพี่น้อง ยังยืนหนึ่งคือเผิงขาลายนี่ล่ะ
แม่นจ้า
ซองหลอดอุ้มหญ้าไปเฮ็ดได้นั่น
ไหน
นั่นแม่นบ่
โอ้ยสองดอกคนตอนนี้
สองดอกสวยๆพุ่นตัวนั้น
สวยแหวง
เอา สวยแบบแหว่งๆนั่นล่ะ
สวยแบบแหวง
นั่นดอกดอกนี่สวยจริงนี่ จุ่มหนึ่งสวยๆบ่ได้ไปดอนอื่นดอกพี่น้องดอนนี้ดอนเดียวกับมัน เต็มอยู่ดอกสองตาเนาะ
สุดยอดแล้ว แม่นจ้า
บางดวงบางดอนตอนนี้ก็สิมีจำพวกเฮ็ดเพิงเขานี่ล่ะพี่น้องเพิงเขา เพิงเขาดงเพิงอีมุมเนาะ
จ้า
แต่ว่าดอนนี้สิบ่ค่อยหลายพี่น้อง
ก็จะมีอยู่โซนฟังอีกฝั่งหนึ่ง
อืม ส่วนมากหลักๆก็สิเป็นเพิงขาลายพี่น้องดอนนี่
กลับมากลับมา
ย่างขามมาหันตัววังหันนี่ย่างขามซนใหม่นี่มาวังหันนั่น เมืองสีเราพี่น้องบ่เห็นเพิ่นย่างมาทางนั้นมันมุมบังเด้ ใบไม้บังเพิ่น อืมนั่นดอกนึง พูด เห็นแล้วบ่
โอ้ เปื่อยเนาะ
อืม
เปื่อยก็มี
ดอกสวยๆ หันกลับไปพุ่นพ่ออีกบ่
อุ้ยตะปูเลย
อุ้ยดอกนี่งามแห้งก็บ่ว่าสีเพิ่นจังสีนี่เฮ็ดเพิ่งคาลายนี่งามกว่าหมู่เด้พี่น้อง
ขาไหม แมน
มึงแน่พุ่น
แต่ละดอกแต่ละขาพี่น้องเอ้ย
อืม เห็นบ่
อืม เห็ดเผิงที่เหม็นเปื่อย
ดอกหนึ่ง
โอ้ยขาแม่มาหน่อยแท้
ขาเรียวดีเนาะ
แม่น
ดอก
สามจ้ะ
อืมณตอนนี้เต็มไปแล้วเด้อพี่น้องกระตาหนึ่งหน่อยเลยเนาะ
หน่อย <laughs> กินขาจนไม่ยัง
กินขาจนขาจนล่ม ตัวนี้ผึ้งขมิ้น อุ้ยขา
โอ้ยขา
อุปุอยู่พี่น้อง
อันตันนะเด้อ
ดอกหนึ่ง ขึ้นมาส้นนี่ดอกหน่อยเนาะ
<laughs> ดอกหน่อยขาเหี่ยว
มาพี่ ดอกยางสวยเลย ขึ้นไปล้างโน่นวังหันดอกหน่อย อืมถ้าส้นนี่เพิ่นสิดอกงามนี่
ที่ค่อยๆนี่เนาะ
อืมเอาทั้งผุนเพิงดำบ่ อืม
มันแน่หวันแนมหนีมันแน่ว่าพอเพิงดำมัน
อืม แต่ละ
พี่
อุ้ยดอกมันคืองามแต่ขาตุปูอยู่พี่น้อง เพิงดำหรือว่าเพิงตั้บกล้วยพุ่น
โอ พี่
อืม
โอ้
โอ้ยจูมงามแม่งพี่น้องพุ่น นะตัวนี้บาน บานแข็งได้
บานแข็งเลยจ้ะ โอ้เกิดเนาะ
อืม พ่อบ่ไม้ขาใหญ่
พอสองจ้า
จูมไม้นี่เพิ่นสิขาสตาสะอ่อนได้พี่น้องพุ่น
เนี่ย ขาตุปุอยู่เด้อจ้ะ
อืม อ่อนขาเนาะห่มนี่เนาะ ขาอันตันดีเด้อพี่น้องห่มนี่เบิ่งแน่พุ่น เป็นน้ำไม้คือกันมองขึ้นไปบางอันขาน้อยๆ
ขาเหี่ยวๆเนาะ
อืม
เฮ็ดข่อยกิน
ดอก
สามจ้า
เริ่มเป็นศิลปะแล้ว
นี่ก็เฮ็ดเด้
เอา เฮ็ดติ
เฮ็ด
อุ้ยผุนยายเกดสาบลาบเลยผุนมีแต่จุ่มงามผุน
โอ้
เบิ่งแน่พี่น้องผุน เอาสาบลาบสองดอก สองดอกบัวบัวผุน ตุปูอีกบ่
ปุกับลูกสาวข่อยเลย
ตุปูอยู่ ขาเหี่ยวก็มีคือกันห่มนี่ โอ้ยหยังแถะพุ่นเนาะ
ยังแท้เพิ่น
อีกจุ่มนึง แทบบ่พอเฮ็ดอื่นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
มีแต่เผิงขาลายเฮ็ดหยัง
เฮ็ดปวงแดงข้าม
เนาะยังหลงเหลืออยู่เนาะ
ดอกหนึ่งจ้ะ
อืม เอาอีกจุ่มนึง ปันเปิ่นเผิงดำเนาะตัวนี้พุ่น
แม่น
สวยแห่งสองจูมนี่
ของจุงจ้า
งัวงามคูโอเห็ดน้ำงามคู
<laughs>
โคนแพ็คคูสวยๆพี่น้อง นี่เพิ่งแดงข้าม
โอ้ขาเนา
ขาพอยั่งเลยยั่งแต่ดอก
น่าจะดอกจ้า
ตัวนี้เพิ่งเขาดงเด้อพี่น้องพนักบาน อืมดอกยางงามบานสวยอยู่พี่น้อง มีดอกเดียว แดงข้ามพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้พ่อใหญ่
อืมเพิ่นเกิดมาหลายเหมือเนาะ
อุ้ย แม่นจ้ะเป็นเสื้อ
จูมหนึ่งงามๆพี่น้อง
หมูดุดทมเพิ่น
หมูดินไอ้ดูดดินมาถมเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่งแดงข้ามได้นี่
โอ้ยงามเนี่ย
แน่ดอกงามก็ยังมีอยู่ ดอกลงเรือเพิ่น แน่นี่พี่น้องมึงแน่บ่ค่อยเห็นเพิ่น มึงแน่คือเกิดคักแท้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หาดอกเนาะ
ห้าดอกจ้ะ
เอ้าบานแกงได้อยู่พี่น้อง
ตัวนี้มันทับกันหางแข็งอยู่ได้ล่ะ
อืม เห็ดหนาวเพิ่นสิบ่เปื่อยเร็ว
โอ้หกผลตัวน่ะ
เพิ่นสิบ่เปื่อยเร็วคือเห็ดฝน
แม่นจ้ะ
พี่อีกกลางแกงพี่
สาม
อืมสาม ฮะแกงได้อยู่ แกงขาเตี้ยพี่น้อง
ปุ๊
สองบ่ยายเกด
โอ้ยหลายอยู่เด้นี่ก็แม่น
อุ้ยงามแม่ง อืมมีแต่จุ่มงามๆพี่น้องจุ่มสวยๆเลยพี่น้องตัวนี้ แดงขาเตี้ยขาเน่าคือกันงามให้แบบขาแน่นๆตันๆเนี่ยไปย่างล่ะ
ตัวนี้คืออยู่นั่น
เออจังสันเนี่ยแม่
นี่
อืม
อืม อืม
อืมอืม ว่าสวยขอให้ขาสวยตาม อืม
ตามตัวบ่สวย
นะ
หมดแต่เด็กเดี๋ยวตีสวยตัวนี้
อ่ะฝุ่นดอกหนึ่งเนาะ
จ้า
บ่เห็นเนาะไป
ใบตองบนปก
อืมใบตองโปกเพิ่นจีเพิ่น
นี่เพิ่นยังเกิดใหม่เด้อพ่อใหญ่นี่นี่นี่
อืมเพิ่นยังเกิดเรื่อยๆนั่นจูมจีเพิ่นนั่น
พี่อีกดอกงามเพิ่นจ้ะ
อ่ะต้นดอกใหญ่เพิ่น ดอกนึง เตี้ยสมซื่อเนาะ
<laughs>
ขาขอมือเดียวพี่น้องเพิ่งขาลายจังได้ยังมาเกิดอยู่นี่
มองบ่เคยเก็บเลยนี่
อืมอุ้ยขอบมันงามแม่งพี่น้อง
อืมโคน
ว่ามันงานศิลปะ แดงข้ามดอกสวยยังหลงเหลืออยู่พี่น้อง
อืม แม่กีหน่อยเพิ่นสิบ่ใหญ่ดอก
อืม
โอ้ยตันดีแฮง
นั่นขาตันพร้อม พึ่งขาลายทั้งผลก็มีบ่
บ่แม่นเฮ็ดที่เบื่อ
อืม หาเสมอกับพ่อได้เก็บอยู่พี่น้องเห็ดผึ่งขาลายเนาะ
แม่นจ้า
ผึ่งขาลายแดงข้ามกับที่เมี่ยงห่างๆพี่น้องช่วงนี้แสดงว่าห้อยเดือเพิ่นเริ่มสิเข้าโกนแล้วได้นี่ นี่ห้อยน้ำลายเพิ่น มันเข่าแล้วบ่จักคือ
เอาแล้วละโอ้เสียดายเห็ด
จูมเนาะ
ตะปูอยู่จ้ะ
บ้านสวย
มึงเนี่ยเป็นไงจ้ะ
สะออนขาเพิ่นห่มนี่เนาะ
แมน มาชมสิ
ขาใหญ่ดีแห้ง
เป็นเหงาเป็นโมเป็นโมเป็นเกิดล่าเบิด
เพิ่นโรยเนาะ
แมน
แต่ละจูมพี่น้องเอ้ย
โอ้
เห็นคึกหมึกอยู่
ถือแดดถือลมเนาะ
อืม เบิดแล้วบ่ฝนแดดคือแจ่มแท้มื้อนี้ แดดแจ่มๆบรรยากาศร่มๆหนาวๆจังซี่บ่เกิน สองสาม มื้อเด้อพี่น้อง
แตกแท้ขอน
แต่คอนแท้แซ่บอีหลีเนาะเพิ่งขาลายเนาะ
แมน
จักดอกอยู่หั่น
หกอยู่นี่สี่อยู่คุณสอง
หกดอกเนาะดอกสวยๆอยู่นี่
โอ้ยืนเฮียงกันเลย จ้า
จุ่มกับบานงะ
โอ้ยเห็นไหมเห็นบ่ มันเกิดล่า
เกิดเออเกิดล่าไปเลย
นี่ตัวนี้มันก็นิ่มไปเลย
อืมนี่ดอกหนึ่ง นิ่มไปเลยพี่น้อง ดอกวะ
ตัวนี้บ่เอาเอาตัวนี้จ้ะ
อืมได้ดอกหนึ่ง ผึ้งขมิ้นตัวนี้ ขาบเนาคือหมูเด้อพี่น้องตัวนี้
แม่นจ้ะ
ขาตันดี ผึ้งขาลายคือกันผุนดอกหนึ่ง
ไหน
ผุนเห็นแต่ขอบเพิ่นยักษ์ๆอยู่ผุนเห็นบ่
โอ้ย เฮ็ดหยัง
ผึ้งขาลายล่ะจูมจีเพิ่น
โอ้ยวานเปิงดำ
ผึ้งน้ำอ้อยป้าดอกงามๆพี่น้องคือเกิดดอกเดียวเนาะ
ปกติเกิดทรงถ่ายเนาะพูด
ใต้ใต้ท้องเพิ่นพี่น้องพุ่น
สีสวยอีหลีไต่ทองเพิ่น
อืม ขาเตี้ยอีกพี่น้อง สามจูม
จ้า
แต่ก่อนมีเบิดได้แถวนี้
เบิดแล้ว
อ่ะในที่สุดก็เดินทางมาหอดถ่ายคลิปเด้อพี่น้องบ้านี้ มาเบิ่งผลงานไม้ป่าลางกับบ่ธรรมดาคือกันพี่น้องเสานี่ เต็มสองกะตาแต่ว่าหลักๆก็สิเป็นผึ่งขาลายเนาะ
แม่นจ้า
บ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาพี่น้องมื้อนี้พักขานำเพราะว่าขึ้นเขาสองรอบสองสองมื้อซ้อนเนาะ
จ้า
มื้อนี้พักขามื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่พี่น้องว่าสิปีนป่ายสูงสั้นหรือว่าสิอยู่ป่าลางตรงนี้ก็ บอกไปก่อนบ่ทันได้พี่น้อง
ขอบคุณเจ้า
อืมต้องรอลุ้นรอติดตามมื้อต่อมื้อคลิปต่อคลิปพี่น้อง อ่ะผลงานยอดใดยอดหมานเช้านี่ก็ถือว่าอลังการอยู่พี่น้องเป็นเฮ็ดทรงถ่ายปลายฤดูกาล เกิดคักน้อยยายเกต
เกิดคากิลีจะเปิดทุกเฮ็ดเกิด แต่ว่าช่วงนี้ลักๆมันสิเป็นเฮ็ดเผิงคาไล่ด้วยจ้ะ
หลักๆมื้อนี้สิได้ที่หมานก็สิเป็นเฮ็ดผึ่งขาลายล่ะพี่น้องส่วนเฮ็ดผึ่งแดงข้ามก็ได้มานิดหน่อย
ปะปน
ได้ป้าปลายเพราะว่าเพิ่นเกิดมาโดนเลยพี่น้อง ส่วนเฮ็ดผึ่งขาลายนี่เพิ่นสิเป็นเฮ็ดที่เกิดพร่ำเพรื่อพี่น้องไม้ใดเพิ่นเคยเกิดเพิ่นก็สิเกิดอยู่จังซั่นล่ะ เกิดอยู่จนดินแห้งเนาะ
จ้า
เพิ่นค่อยสิเศร้าเกิดดอกเฮ็ด พออากาศหนาวดอกเพิ่นขอบดอกเพิ่นเริ่มแตกเนาะ
จ้า
งามเด้อพี่น้อง
ศิลปะขนาด
อืมแต่เฮ็ดนานี่เพิ่นสิเป็นเฮ็ดที่แซ่บกว่านาฝนพี่น้องเฮ็ดหนาว เฮ็ดน้ำหมอกก็ว่าได้พี่น้อง อ่ะตานี่มีแต่จูมงามๆพี่น้องเต็มกับตาตานี่ก็สิเป็นบานงะเนาะ
สะสมกับปลาป่นกับจูมจ้า
อืมจูมก็มีข้างล่าง ก็สิมีเห็ดแดงเตี่ยมานำพี่น้องเห็ดผึ่งแดงขาเตี่ย แล้วก็ผึ่งน้ำอ้อย
นี่นะกระลุ่นนี่ตัวนี้บ่ทันเห็น
อืมอยากให้เพิ่นนี่เกิดเนาะ
แม่นจ้ะ
ปกติบางปีนั่นปลายฤดูกาลเห็ดผึ่งน้ำอ้อยเพิ่นสิเกิดเป็นหมู่เป็นหมู่เด้อพี่น้อง
ปีนี้บ่ทันมี
อืมปีนี้ตลอดปีเพิ่นสิเห็นทีละดอกสองสามดอก ก็แล้วแต่สภาพอากาศของแต่ละปีละพี่น้องเห็ดที่เพิ่นเกิดก็ได้ แต่ว่าที่ยืนหนึ่งอันสภาพอากาศจังได๋ค่อยก็เกิดได้ตลอดก็คือเพิ่นนี่ล่ะ
นี่ไล่ขาวจะได้ขาตัวนี้
อืมเบิ่งคาไล่นี่ ทุกสภาพอากาศพี่น้องเพิ่นเกิดได้ตลอด บ่ว่าสิเป็นฝนบ่ว่าสิเป็นหนาวเป็นร้อนเนาะ
จ้า
ขอให้ดินมีความชื้น รสชาติเพิ่นก็หวานคือกันพี่น้องเห็ดผึ่งคาไล่นี่ เอฟ ซี พี่น้องก็สอบถามมาเรื่อยว่าหวานหรือขมมันก็
หวาน
หวานพี่น้อง คาไล่นี่หวาน ก็รสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นล่ะพี่น้อง ทุกเห็ดผึ่งที่เก็บอยู่นี่ก็สิหวานเบิดล่ะพี่น้องแต่ว่าสิหวานคนละอย่าง อ่ะพี่น้องสำหรับเช้านี้ฝากความหมานกับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมพี่น้องก็คอยรอลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องว่าสิไปไม้ใดป่าใดตัวนี้ก็คอยรอลุ้นรอติดตามพี่น้อง แต่คาดว่าสภาพอากาศจังสีบ่เกินมื้อสองสามมื้อดอกเนาะ
จ้า
ได้ปีนป่ายสูงสั้นลุยเฮ็ดบดเฮ็ดล่มอีกแท้พี่น้อง พอบรรยากาศเพิ่นใดฝนตกค่ำคอนเพิ่นวังหัน และเพิ่นก็มาแดดแจ่มอากาศหนาวๆและก็ล่มวีวีขอนเพิ่นแห้งเพิ่นก็สิแตกอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดบด
แล้วก็ล่มแห้ง
ช่วงวังหันนั่นฝนมาพาเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็เลยฟอไปถ้าฝนบ่ฟ้าพาเพิ่นวังหันนั่นปู้คือสิคักพี่น้องเอ้ย อ่ะก็คอยรอรุ่นพี่น้อง อ่ะสำหรับเช้านี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมพี่น้องมื้ออื่น อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ